ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆนะคะจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ พบกับ Channel Mommy Tee News นะคะ วันนี้นะคะ Mommy Tee News ก็จะมาอัปเดตข่าวดีให้กับชาวสวนยางกันบ้างนะคะ ประกันราคายางพาราเฟสที่ สอง งวดที่ สาม โอนชดเชยแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเมื่อวานนี้นะคะ สามารถเปิด สาม วิธีเช็คสิทธิ์เงินง่ายๆ เดี๋ยวเรามาติดตามเนื้อหาข่าวกันเลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง หรือประกันราคายางพาราเฟสที่สอง จะโอนเงินชดเชยงวดที่สามนะคะ ให้กับผู้มีสิทธิ์จำนวนกว่า หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น คนนะคะ รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ คิดเป็นวงเงิน สองล้านสามแสน กว่าบาทนะคะ สำหรับราคาส่วนต่างในงวดนี้และวงเงินชดเชยสูงสุดที่เกษตรกรจะได้รับเป็นเท่าไหร่ เราไปติดตามกันเลยนะคะ โดยยางแผ่นดิบนะคะ ราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า บาทต่อกิโลกรัม จ่ายชดเชย สองจุดหนึ่งห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ยอดเงินสูงสุดที่เกษตรกรจะได้รับคือ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า บาท ต่อมานะคะ น้ำยางสดค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทจุดเจ็ดแปด บาท ราคาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดแปด บาทต่อกิโลกรัม จ่ายชดเชย แปดจุดสองสอง บาทต่อกิโลกรัม ยอดเงินสูงสุดที่เกษตรกรจะได้รับคือ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ต่อมาคือยางก้อนถ้วยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ได้เงินจ่ายชดเชย สาม บาทต่อกิโลกรัม ยอดเงินสูงสุดที่เกษตรกรจะได้รับก็คือ สามพันสิบ บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อรวมการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ถึง สาม จะคิดเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้นกว่า หกพัน ล้านบาทนะคะทีนี้นะคะเรามาเช็คกันค่ะว่า สาม วิธีที่เราสามารถเช็คได้ว่าเงินประกันรายได้เข้าบัญชีหรือยังนะคะ มี สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile นะคะ สามารถตรวจสอบยอดเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเราไม่ต้องมาธนาคารธกสนะคะ ให้เมื่อยเลยนะคะ เราก็โหลดแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile นะคะโดยสามารถโหลดได้นะคะที่ Play Store นะคะ หรือ Apple Store เงื่อนไขการสมัครนะคะ ก็คือต้องเป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวันของธกส มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการ iOS สิบจุดศูนย์ หรือ Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป และสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะคะ มาช่องทางที่สองนะคะ ก็คือธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ เกษตรกรสามารถนำสมุดบัญชีบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรเดบิตไปตรวจสอบเงินประกันรายได้ที่เครื่องบริการธุรกรรมอัตโนมัติ หรือที่ธนาคารธกสทั่วสาขาทั่วประเทศนะคะ แต่วิธีนี้อาจจะไม่สะดวกก็คือถ้าเราอยู่ไกลมันก็ไม่สะดวกใช่ไหมคะ การโหลดแอปมาไว้นี่เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลย อีกช่องทางหนึ่งค่ะก็เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ เป็นบริการ บี เอ เอ ซี Connect นะคะ เป็นบริการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เมื่อมีเงินเข้าบัญชี อันนี้เป็นการสมัครผ่าน ไลน์ นะคะ ซึ่งสามารถนะคะเมื่อเมื่อสมัครแล้วนะคะ สามารถรับแจ้งเตือนเมื่อมีเงินเข้าออกผ่านบัญชีธกสสามารถทำได้ง่ายๆ และไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆค่ะ คือการเพิ่มบัญชีนะคะไปที่ ไลน์ นะคะ แล้วก็ search หาโดย at บี เอ เอ ซี Family นะคะ เพิ่มเป็นเพื่อนนะคะ at บี เอ เอ ซี Family นะคะ พอเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรานะคะ สแกน คิว อาร์ Code คลิกที่นี่แล้วก็กดลงทะเบียน บี เอ เอ ซี Connect นะคะ จากแถบเมนูด้านล่าง เพื่อรับการแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีรวมถึงเงินเข้าจากโครงการประกันรายได้ต่างๆด้วยค่ะ นี่ก็คือเป็นสามวิธีง่ายๆนะคะ ที่เราจะรู้ได้เลยว่าเงินเข้าธกสได้อย่างไงนะคะ แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราอยากสะดวกไม่มาที่ธกสก็คือแนะนำว่าโหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นการสมัครทาง ไลน์ บี เอ ซี Connect ก็สะดวกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ